กลไกการเกิดมะเร็งนะคะก็คือเริ่มจากการที่ว่ามีเซลล์สักหนึ่งเซลล์ก็พอหรือมากกว่านะคะที่มียีนที่มีการกลายพันธุ์นะคะการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะสร้างโปรตีนที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าผิดปกติ ซึ่งจะทำหน้าที่แตกต่างจากโปรตีนปกติทำให้เหนี่ยวนำให้มีการแบ่งตัวของเซลล์มากจนเหนือการควบคุมแล้วก็กลายเป็นมะเร็งในที่สุดนะคะการกลายพันธุ์ที่ทำให้เกิดมะเร็งแบ่งได้เป็นสองประเภทค่ะนะคะก็คือการกลายพันธุ์ซึ่งถูกถ่ายทอดโดยตรงจากพ่อแม่สู่ลูกหรือทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะหรือสองก็คือการกลายพันธุ์ที่เกิดจากยีนมีความเสียหายในช่วงชีวิตของเรานะคะแต่ไม่ได้ถ่ายทอดจากพ่อแม่ทางพันธุกรรมนะคะซึ่งปัจจัยเหล่านี้เกิดจากหลายสาเหตุนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัสบางประเภทการสูบบุหรี่นะคะการสัมผัสแสงพวกอัลตราไวโอเลตนะคะการรับรังสีความเสื่อมชราเหล่านี้นะคะก็ล้วนเป็นสาเหตุทำให้เกิดการกลายพันธุ์แล้วก็เกิดมะเร็งได้นะคะการตรวจพบยีนกลายพันธุ์เหล่านี้นะคะก็สามารถจะบอกความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งทางพันธุกรรมได้ปัจจัยทางพันธุกรรมจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมากกว่าคนธรรมดา สิบถึงร้อย เท่านะคะในปัจจุบันเราสามารถตรวจความเสี่ยงได้นะคะด้วยการตรวจยีนหรือ DNA เพื่อทราบว่าใครมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในการเกิดมะเร็งในอนาคตนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่มะเร็งปอดและอีกหลายชนิดนะคะก่อนที่จะเกิดโรคมะเร็งขึ้นค่ะ เมื่อทราบผลนะคะว่ามีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งจากการตรวจยีนแพทย์ก็จะวางแผนการดูแลสุขภาพเชิงลึกและเชิงรุกนะคะในแง่ของการป้องกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการระบุปัจจัยทางด้านอาหารนะคะรูปแบบการใช้ชีวิตพฤติกรรมเสี่ยงอันจะก่อให้เกิดมะเร็งชนิดนั้นๆนะคะวางระบบชีวิตใหม่ค่ะปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตทั้งการจัดอาหารที่ควรและไม่ควรรับประทานที่อาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งการออกกำลังกายที่เหมาะสมการวางแผนการตรวจเชิงลึกสำหรับความเสี่ยงเช่นถ้าตรวจพบความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ในอนาคตแน่นอนเราจะต้องได้รับการตรวจส่องกล้องระบบทางเดินอาหารนะคะหรือแม้แต่การตรวจเอ็กซเรย์เพิ่มเติมทั้ง ซี ที สแกนหรือ เอ็ม อาร์ ไอ ในการประเมินมะเร็งระยะเริ่มต้นสำหรับมะเร็งบางชนิดรวมตลอดจนถึงการผ่าตัดเชิงป้องกันในกรณีที่เจอก้อนในระยะก่อนมะเร็งเหล่านี้จะนำไปสู่การป้องกันการเกิดโรคมะเร็งทั้งสิ้นค่ะ ปัจจุบันนะคะเราสามารถตรวจยีนกลายพันธุ์ที่เพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่มะเร็งลำไส้นะคะการตรวจยีนก็เลยมีบทบาทมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีญาติสนิทเป็นมะเร็งเต้านมหรือรังไข่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะและวินิจฉัยตั้งแต่อายุไม่ถึงห้าสิบปีค่ะนะคะ หรืออาจจะมีญาติสนิทเป็นมะเร็งสองที่นะคะ เช่นเต้านมสองข้าง หรือที่เต้านมและรังไข่ เหล่านี้ก็จะยิ่งมีความเสี่ยงนะคะ ในกรณีที่ตรวจพบการกลายพันธุ์ของยีนเสี่ยงมะเร็งเต้านม ยังไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็งตอนนี้นะคะ แต่พบความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งทางพันธุกรรม ซึ่งจะเกิดในอนาคตนะคะ เราก็จะต้องเริ่มปรับรูปแบบการใช้ชีวิตในทุกๆด้านแล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นมะเร็งเต้านมตามปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะ ควรจะตรวจคัดกรองแมมโมแกรมเป็นประจำนะคะ จะตรวจถี่ทุก หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี ก็ขึ้นอยู่กับผลตรวจแรก และคุณหมอก็จะให้คำแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ การตรวจชิ้นเนื้อนะคะ เมื่อพบก้อนเนื้อน่าสงสัยนะคะ และผ่าตัดออกก่อนที่จะพัฒนาเป็นมะเร็งในอนาคต หรือพิจารณาให้ยาต้านยาป้องกัน หรือผ่าตัดเต้านมออกเพื่อป้องกันมะเร็ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อบ่งชี้ของคุณหมอนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีทางเป็นมะเร็งเลยนะคะ แต่หมายความว่าเราไม่ได้รับความเสี่ยงทางพันธุกรรมในการเกิดมะเร็ง แต่เราสามารถจะเป็นมะเร็งจากปัจจัยของการใช้ชีวิตได้ใช่ไหมคะ แต่นั่นเราโชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้รับความเสี่ยงทางพันธุกรรมมา เพราะฉะนั้นรักสุขภาพเยอะๆ ดูแลสุขภาพเชิงป้องกันค่ะนะคะ หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงก็ยังมีความสำคัญอยู่นะคะ เพราะว่าปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ก่อให้เกิดมะเร็งไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตนะคะ การปนเปื้อนสารเคมีหรือสารก่อมะเร็งก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ เช่น หลีกเลี่ยงอาหารปิ้งย่างไม่ทานบ่อยๆนะ ยิ่งติดเขม่าดำๆนี่ต้องเลี่ยงเลยนะคะ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ดื่มเหล้าเป็นประจำนะคะ เลี่ยงการสัมผัสมลพิษทั้งทางอากาศแล้วก็ทางอาหารเหล่านี้เป็นต้นค่ะ เนื่องจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคนะคะ สัมพันธ์กับยีนค่ะ แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะ เราไม่สามารถจะเปลี่ยนยีนที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดได้ แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตตามผลตรวจยีนป้องกันการเกิดโรคได้ค่ะ นอกจากมะเร็งนะคะ การตรวจโรคที่เกิดจากพันธุกรรมก็มีประโยชน์มากนะคะ อย่างเช่นโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ซึ่งผลการตรวจยีนจะช่วยวางแผนการใช้ชีวิต และกิจกรรมที่ไม่อันตรายต่อสุขภาพค่ะ นอกจากนี้การวางแผนสุขภาพจากการตรวจยีนก็สามารถเริ่มตั้งแต่คนคนนั้นยังไม่เกิดค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจในคู่สมรสที่วางแผนจะมีบุตรนะคะ เพื่อประเมินโรคที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ เช่นโรคเลือด โรคที่เป็นความผิดปกติทางโครโมโซมที่จะถ่ายทอดไปสู่ลูกค่ะ การตรวจยีนยังบอกโอกาสต่อการบาดเจ็บต่อเส้นเอ็นจากการออกกำลังกาย หรือการฟื้นตัวหลังออกกำลังนะคะ ดังนั้นหากพบว่ามีโอกาสที่จะบาดเจ็บสูงนะคะ จากผลการตรวจยีน เราก็สามารถเลือกชนิดการออกกำลังกายที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย แถมยังได้ประโยชน์จากการออกกำลังกายดีด้วยนะคะ นอกจากนี้การตรวจยังบอกการตอบสนองและโอกาสเกิดผลข้างเคียงจากยานะคะ เพราะเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าเราจะแพ้ยาชนิดไหนจนกว่าจะใช้แล้วเกิดอาการไปแล้วนะคะ ซึ่งการแพ้ยาบางชนิดก็หนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรนะคะ การตรวจยีนจะช่วยบอกเราได้ว่าเรามีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงจากยา หรือมีความไวต่อยามากผิดปกติ จนเกิดพิษจากการใช้ยาเหล่านั้น ทำให้มีข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญในการแจ้งแพทย์ผู้รักษา เอื้อต่อการเลือกชนิด และชนิดของยา ขนาดของยาที่เหมาะกับการรักษาให้ได้ผลและไม่เกิดผลแทรกซ้อนค่ะ